เป็นไปตามที่ได้สัญญาไว้กันก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาไปรับฟังข้อเท็จจริงโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ซึ่งทางเครือข่ายจะนะรักถิ่นก็ได้สะท้อนว่าโครงการพัฒนาควรจะเกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมและความสุขของประชาชนในพื้นที่ จึงได้เสนอให้เริ่มนับหนึ่งใหม่ ติดตามจากคุณสนธยาแก้วคำค่ะ
ชาวประมงพื้นบ้านในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานำเรือประมงกว่า 100 ลำรวมตัวบริเวณคลองสะกอมพร้อมแผ่นป้ายข้อความขนาดใหญ่ให้กำหนดทิศทางการพัฒนาใหม่ซึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อคัดค้านโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ที่ผลักดันโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งได้ลงพื้นที่อำเภอจะนะได้รับทราบข้อเท็จจริงของโครงการดังกล่าว โดยเครือข่ายชนะรักถิ่นได้ยื่นข้อเรียกร้องหลัก2ข้อคือให้รัฐบาลยุติโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะทั้งหมด และเริ่มต้นศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์หรือ SEA ใหม่ทั้งหมด
ในเมื่อเรามีฐานทรัพยากรที่สำคัญอยู่แล้ว และก็ตอนนี้ ทั้งโลกเนี่ยก็กำลังโหยหาทรัพยากรที่เขาไม่มีเนี่ยแต่เรามีแล้วเนี่ย เรามีฐานทรัพยากรที่มั่นคงอยู่แล้ว แล้วทำไมเราต้องเอา อุตสาหกรรม ที่ไม่เอื้อกับชุมชน แล้วมาทำลายฐานทรัพยากรตัวนั้นไป
ขณะเดียวกันก็ได้มีประชาชนในพื้นที่อำเภอจะนะอีกส่วนหนึ่งซึ่งเห็นด้วยกับโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะได้รวมตัวเพื่อรอพบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เช่นกัน โดยระบุว่าอยากให้มีโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะจะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ และไม่กังวลว่าจะมีผลกระทบเพราะหน่วยงานภาครัฐที่ผลักดันโครงการให้ข้อมูลว่าโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะไม่ก่อมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใด
ชาวบ้านมีงานทำเพิ่มขึ้นยิ่งตอนนี้คนตกงานเยอะมาก ทำไม3จังหวัดชายแดนไม่ว่าจะเป็น4อำเภอของจังหวัดสงขลาก็ดี ไปทำงานประเทศมาเลเซียกี่แสนคน ตอนนี้โดนจับหนีเข้าไปอีก เพราะอะไรทำไมเขาต้องเสี่ยงกับกฎหมาย เพราะเขาไม่มีงานทำไง
โดยในวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้เวลาเกือบทั้งวันในการรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต จากประชาชนในพื้นที่อำเภอจะนะทั้งกลุ่มผู้คัดค้านกลุ่มผู้สนับสนุนและกลุ่มองค์กรภาคประชาชน โดยระบุว่าจะรวบรวมข้อมูลจากทุกฝ่ายเพื่อนำไปศึกษาทางออก โดยเบื้องต้นยอมรับว่าการดำเนินโครงการที่ผ่านมาขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชนเจ้าของพื้นที่
เส้นทางที่ ต้องมีทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม นะครับเราจะไม่ให้ กระทำการใดๆที่เกิดความเสียหายให้กับเจ้าของบ้าน จะไม่กระทำการใดๆที่ให้มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตนะครับประเพณีอันดีงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งของพี่น้องชาวไทยมุสลิม
สำหรับโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะเป็นกิจการของบริษัทเอกชนใช้เนื้อที่เกือบ 17,000 ไร่ใน 3 ตำบลติดชายฝั่งทะเลของอำเภอจะนะใช้เงินลงทุนมากกว่า 18,000 ล้านบาท นับได้ว่าเป็นโครงการนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้ โดยก่อนหน้านี้เครือข่ายจะนะรักถิ่นได้รวมตัวไปประท้วงที่หน้าทำเนียบรัฐบาลจนคณะรัฐมนตรีมีมติให้ชะลอโครงการดังกล่าวออกไปก่อนเพื่อนำไปสู่การรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมอย่างรอบด้าน สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน